ภาพนะคะ
ค่ะ
น้ำดื่ม เค เอส วาย ค่ะ
เค เอส วาย
Healthy Drinking Water ค่ะ โอ้โห
โอเค
แอสเซทดีเหลือเกิน
ดื่มแล้วร่างกายสดชื่น
โอ้โหสดชื่นสดชื่นมาเป็นไงคะ
ดื่มแล้วใหญ่ขึ้นนะคะ
อะไรใหญ่
หัวใจเราจะใหญ่ขึ้น
อ๋อ หัวใจใหญ่ขึ้นนะคะ
เพราะว่าเรามีกำลังใจแข็งแรงเข้มแข็ง
อ๋อพี่อีฟก็แข็งแล้วนะคะ
อ่า อะไรแข็งคะ
ขา
ไม่น่าเชื่อ เอาดื่มน้ำสักหน่อยแล้วกัน
ระหว่างนี้เราก็ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพรอไปก่อนนะคะ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ สงสัยเมื่อกี้ขึ้นมาสะดุด อ๋อ สะดุดสายไฟ <laughs> สะดุดสายไฟก็เลยดับ
บอกแล้ว มันจะเล่นกับไฟบอกหลายทีแล้ว
ตกใจ ตกใจน้องจ๊ะ อุ้ยตายแล้ว พี่ช่างเทคนิคบอกว่า เครื่องเสียงตกใจน้องจ๊ะค่ะเลย
ค่ะ
เลยพักแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่มีสินค้าอยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทให้นะคะ บนเวทีก็สามารถนำโบรชัวร์หรือว่าสินค้าของท่านมาด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
อ่าเมื่ออย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยไหมคะ
ใช่แล้ว อร่อยมากค่ะ เป็นน้ำดื่มที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากด้วยค่ะ
ค่ะอ่าเราเราเราหนีหนีไปทางนู้น
อะไรนะคะ
มาต่อเลย
โอ้
ไว้
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวล้างถุงเท้าหนูก็เอาเสาไฟปั่นอย่างดี ปั่นยังไงก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันดีจังเลย คันแล้ว คนลุก โอ้
เก่งมาก
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรคนลุกทุกที แม่จ๋าหายาให้หนูหน่อย ไม่งั้นหนูขอจะเจ้าอยู่กลางใน
อะไร
ตอนเด็กๆหนูเองจะคันสักที
เอาเหรอ
พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หัวก็เริ่มมีอาการ โอ้ย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
เป็นอะไรคะ
ราคาด้วย
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ข้างใน ฉันรู้ที่รักอะคนทุกที หากใครจะได้มาได้จะเอาอะไรจะยกให้ ให้อะไร จะกินจะฉีดก็ให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักห้าร้อยทีถ้ายาพี่เขาดีโอ้ยคนห้าม
เอ้า ใครคันนะ
โอ้โห สู้ไม่ไหวค่ะ อันนี้พกถุงลมโป่งพองมาด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องสวยฉันไม่สู้ใครหรอกแต่เรื่องใหญ่ฉันไม่อยู่
ไม่รู้เป็นอะไรลองให้ดูหน่อย ไม่งั้นต้องกอดอาเก่าอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันสักที พอโตเป็นสาวได้แค่สองสามปี โอ้หนูเพิ่งทันที อาแต่ โอ้ เป็นนาน โอ้ยช่วยคันหน่อยช่วยคันหน่อย ไม่ใช่นะ ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาพันก็ไม่หาย คันที่มันคันอยู่ไหน คันหูที่รักอะคนทุกทุกที หากใครจะได้มาได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักทีสองทีสามทีสี่ ถ้ายาพี่เขาดีคุณพี่เขาไม่คัน
แล้ว ฉีดยาอะไรต้องสี่ที
อะไรนะคะ
ยาอะไรต้องสี่ที
ต้องฉีดหลายๆเข็ม เออพี่คะ
เพลงเดิมค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ้โหใช่ต้องเพลงเดิมหลายรอบพี่
ไม่คันเพลงไหนคะ รู้สึกว่าดีเจจะชอบคันนะคะ
เชื่อเดี๋ยวพี่อภพรคะ
นะ
ระหว่างผัวกับทองนี่พี่อภพรอยากได้อะไร ระหว่างผัวกับทองนี่เอาอะไรคะ
เจ๊อยากได้ผัว
อยากได้ผัว โดนจะไม่เอาจะเอาทอง เธอพบกับใครและโทตารักจะมีความสุขพบแล้วมันเป็นโตตอบยังโง่เลยทำไมที่เจอมาแต่ละเพศเป็นประเภทไม่โทได้แอบที่รับน้ำอยู่ได้หาเก็บหาเลยไม่เคยบอกเสียเวลามากนะอยากพอแล้วอยากนะ เสียงรถแท็กซี่ลงกลางทางไม่เป็นหรอกอยู่กับเพื่อนกับของไอ้นี่เงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอ แต่ผู้ชายจะโลกเราไม่มาไม่พอไม่ยอมให้เปลืองน้ำลาย มา มีทองทุ่มหัวหรือไก่ทองหัวไม่มีผัวไม่ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองทุ่มหัว ไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้
แน่ใจนะให้ลองนึก วันใดขาดผัวจะรู้สึก
จริงอ่ะ
ยิ่งตอนจะนอนยิ่งตอนดึกอุ๊ย
ทำไม
อารมณ์มันชวนให้คิดลึก อ่า เวลาที่แฟนมากีจ้า อาย ความเมียมันดีนะ แน่ใจแล้วเหรอฮะน้องจ๊ะเจ๊ว่ามีผัวดีกว่านะ
อ่ะถ้างั้นตามใจเจ๊มีผัวก็ได้ เจ๊เขาว่าดีงั้นเราก็มีผัวดูแล้วกัน เที่ยวอย่างมากมายอยากพอแล้วอยากกลับบ้านเหมือนรถแท็กซี่ลงกลางทางไม่ไปต่ออยู่กับเพื่อนกับฝูงที่นี่ทองเราก็มีไม่เห็นต้องงอมีไม่ทันเลย แค่ผู้ชายกะโหลกกะลาไม่สมองไม่สมองไม่งอไม่เปลืองน้ำลาย มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีนมท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ ถ้าไม่มีผัวมีทองท่วมหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัวมีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ อันนี้มีนมท่วมหัวแต่ไม่มีผัวนะอันตรายเลย อ่ะ
อ่าซึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะแล้วจะเข้าพิอ่าแล้วจะเข้าพิธีการนะ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลง